ช่วงหน้าหนึ่งตะลอนทัวร์
อาจารย์เบียร์สบายพุงเป็นประธานคัดเลือกฝ่ายศิลปินของสภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพ โดยงานนี้อาจารย์เบียร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นพิเศษจ้า ที่วันนี้เนี่ยมีคนมารับรางวัลเยอะมาก เผยว่าตอนนี้เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์และเตรียมต่อสัญญามิสแกรนด์สตูลจะจัดงานแถลงข่าวในเร็วๆนี้จ้า
เอออาจารย์เบียร์สบายพุงนะจ๊ะวันนี้ก็คือฝ่ายประธานฝ่ายคัดเลือกศิลปิน วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเซเลบมาแบบเยอะมากทั้งดาราศิลปิน นางงามมงกุฎแบบ
แน่นหนึ่งมาก
มาคาบแน่นเนืองมาก วันนี้ก็แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะจ๊ะ
วันนี้ได้น้องๆมิสแกรนด์จากเวจากอ่าจังหวัดไหนมาบ้างคะพี่
จริงๆได้มาหลายจังหวัดเนาะมีจังหวัดไหนบ้างลูกแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะมิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีค่ะ ออนอนงหน้าแก้วค่ะ น้องน้ำมิสแกรนด์ลำปางค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะมิสแกรนด์สตูลค่ะ
ไอ้นี่มิส
สวัสดีค่ะไฟเตอร์นะคะ รองหนึ่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สค่ะ
มีหลายเวทีมากวันนี้อันนี้มิสอะไร มิสมิสมิสสบายพุง
ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้ก็มีการไปซื้ออันนี้แล้วปีนี้แล้ว
จ้ะก็คือคือเขาโทรมาให้ให้ให้ต่อลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็ต่อลิขสิทธิ์มิสแกรนด์จังหวัดสตูลต่ออะไรเงี้ยจ้ะ
แล้วจะไม่ได้มีงานแถลงข่าวเมื่อไหร่อะไร
เออจริงๆแถลงข่าวเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวต้องใช้ทีมงานวันทีมงานด้วยอะไรเงี้ยนะ
จุดแข็งของสตูลปีนี้จะมีจุดแข็งอะไรไงบ้าง
อาจารย์ว่าจริงๆอาจารย์อยากไปจัดที่เกาะ เนาะอาจจะจัดที่เกาะฉีกเลยไปจัดที่เกาะตะลูเตาใครตกรอบก็ลงเกาะเลยอะไรเงี้ยเนาะก็ถีบลงเกาะ จริงๆจากอาจารย์ขอสปอนเซอร์ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์ขอสปอนเซอร์ได้หลักแสนอยู่ ปีนี้น่าจะเอาสักเกือบล้านเนาะเอออะไรจะต้องไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาน้องๆทั้งมิสทิฟฟานี่ทั้งมิสแกรนด์เนี่ยไปช่วยอะไรเงี้ยนะเพราะว่าใครเป็นตำแหน่งมิสแกรนด์สตูลเนี่ยจะต้องมีงานทุกสัปดาห์
เตรียมแบบว่าเตรียมตัวคู่แข่งยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วมีทุกจังหวัดเลยทีเดียว
จริงๆรู้สึกว่าทุกจังหวัดนี้เหนื่อยมากสำหรับมิสแกรนด์เนาะเพราะแต่ละคนเนี้ยเลือกเพชรมาทั้งนั้นแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ถือว่าแบบจะได้ที่หนึ่งเสมอไปแต่ว่าหวังว่าน้องเนี่ยที่ได้ตำแหน่งแต่ละจังหวัดเนี่ยมีงานทำในวงการแค่นั้นเองค่ะ
มาถามพี่ปีปีปีนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะมี plan หรือว่าจะยังไงกับสำหรับปีหน้าที่มิสตูล
ปีหน้าก็ปีหน้าน่าจะลงไปช่วยลงไปช่วยคุณแม่ช่วยดูน้องช่วยเกี่ยวกับ การเหมือนการใช้ใช้ เหมือนชีวิตแนวทางในการเก็บตัววันเข้าไปเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะนำแนวทางตรงนั้นที่เราได้ไปเรียนรู้มาแล้วก็เราได้ไปเก็บตัวตรงนั้นคือมาบอกน้องมาให้น้องเรียนรู้ให้น้องปรับตัวแล้วก็เป็นวิธีที่ให้ใช้แล้วก็จะสะดวกที่สุดในการเก็บตัวค่ะ
กับแฟนนางงามบอกว่าให้มิสแกรนด์สตูลลงใหม่อีกรอบหนึ่ง
ลงมา
ลงในปีนี้ด้วยจะมีโอกาสไหมคะ
ใช่ใช่เคยมีมีคนเรียกร้องมาบอกว่าให้ลงมาอีกปีหนึ่งอาจจะเหมือนรอบที่แล้วที่เราลงไปเหมือนปีนี้ก็คือเราได้เรียนรู้อะไรมาก็เลยปีหน้าอยากให้ปรับใช้แล้วก็เหมือนพัฒนาอะไรเงี้ยแต่หนูว่าลองให้คุณแม่ให้โอกาสน้องดีกว่า
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้หนูก็คุณแม่มีงาน
ใจจริงหนูอยากประกวดอีกรอบหนึ่งไหมคะแก้มือ
<laughs> หนูงานเยอะแล้วให้คุณแม่เผื่อเผื่อคุณแม่เจอเพชรเม็ดงามอีกเม็ดเม็ดนึงอะไรอย่างงี้ช่วยกันดูแลดีกว่าค่ะ
เพื่อจะได้ดำกว่านี้อีก
ใช่เออ
ค่ะอ่ะเป็นไงบ้างถามความรู้สึกที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมาก คุณแม่ก็เหมือนกันค่ะ ก็ดีใจมากเหมือนกันที่ได้รับรางวัล
นี่ก็ลูกสาวอีกคนเนาะ
ค่ะ
จะมีโอกาสลงลงแก้มือไหมคะในปี สองพันสิบเจ็ด
เอ่อไอ้นี้ ยังอาจจะ
อาจจะจังหวัดอื่นไหม
ใช่
เอายังไงล่ะ
<laughs>
<laughs> พาไปลงสตูลดีกว่า
อาจจะไปลงสตูล
อ่
เอ
ไหมใช่
า
อ
จริงๆอยากประกวดอีกรอบหนึ่งไหมคะแก้มือ
จริงๆก็อยากประกวดแต่ต้องดูการเตรียมพร้อมก่อนนะคะ
อืมค่ะเหมือนว่าเหมือนว่าปีนี้เราเราลงที่ภาคเหนือแล้วจะลงมาภาคกลางบ้างไหมเพราะว่าปีนี้เหมือนว่าภาคกลางก็บูมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากลงโซนใต้
ส่วนใต้บ้าง
ได้
ใช่
พูดขนาดนี้พี่เบียร์ต้องรับแล้ว
อืม
<laughs>
เนาะเดี๋ยวไปไปลงโซนใต้ดีกว่าเพราะพูดใต้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพูดใต้
อืม
ทำไมถึงแหลกใต้ได้ค่ะ
ได้ เป็นคนใต้ค่ะ <chuckles>
คนใต้อยู่แล้วด้วย
ใช่
ค่ะอ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งสาวค่ะ
อีกหนึ่งสาวค่ะถามความรู้สึกวันนี้นิดนึงค่ะที่เราได้รับรางวัลด้วย
ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นรางวัลที่เหมือนที่จริงเป็นรางวัลเกี่ยวกับแม่ในชีวิตครั้งแรกเลยค่ะที่ได้รับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นเกียรติกับครอบครัวมากค่ะ
พอคุณแม่รู้ว่าเราจะได้รับรางวัลแล้ว
ใช่ แม่ดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าลูกสาวจะได้รางวัล <laughs>
นี่ถือว่าเป็นรางวัลคุณแม่รางวัลแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรางวัลแรกก็ที่จริงเป็นเหมือนอยากมอบรางวัลนี้ให้แม่มากกว่าหนู ใช่ค่ะ เพราะแม่เลยได้รางวัลค่ะ
อยากจะบอกอะไรถึงคุณแม่ผ่าน รายการบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ต่ายไม่ค่อยได้บอกรักแม่นะคะ ตั้งแต่โตมาตั้งแต่พออยู่มหนึ่งเข้าอยู่หอในก็ไม่ได้บอกเลย อยากบอกแม่ว่ารักนะคะ ถึงจะซนบ้างดื้อบ้างแต่ว่ารักตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เชื่อฟังแม่ตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ถ่ายน้องไป
ค่ะ ก็ดีใจค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยนะคะ ก็ที่เป็น กำลังแรงเชียร์สนับสนุนหนูอะค่ะ
จะลงมิสแกรนด์ไหมคะ
อยากลงนะคะให้โอกาส
อุ้ยลองได้อยู่
ลงได้เนาะ
ลงได้
เนี่ยยืนกับ
ไม่
ไหมคะ
หนู
ขอดูบัตรประชาชนใช่ไหม
ได้ค่ะ
ยืนกับหนูแยกไม่ออก
เห็นบอกว่าตอนนี้คิวน้องไฟเตอร์แน่นเลย
แน่นมากค่ะ สาธุค่ะแม่
กับงานในวงการบันเทิงเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็น่าจะได้เห็นกันเร็วนี้นะคะ
งานหนังมีติดต่อมาบ้างไหม
มีภาพยนตร์ร้อยศพของพี่เล่นกับพี่ม่านฟ้าค่ะ
ค่ะอ๋อเล่นกับพี่ม่านฟ้าเลย
ที่เป็นโปรเจกต์ของการประกวดนางงามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยากไหมคะกับการที่เราต้องไปเล่น
อืมต้องทำการบ้านอีกเยอะค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยแสดงมาก่อน
หนัง ค่ะเรื่องของการแสดงต้องไปฝึกปรือยังไงบ้างคะ
น่าจะต้องต้องเรียนอีกอะค่ะต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ
ต้องเรียนเพิ่มอีก
ค่ะ
ค่ะ
นะคะหนังเราจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไงคะ
เปิดกล้องเดือนหน้าค่ะเปิดกล้องเดือนหน้า
ก็ไม่น่า
ไม่นานก็ได้ดูแล้วนะคะ
ไม่นาน ค่ะ อ่ะมาที่อาจารย์เบียร์บ้างเห็นบอกว่าเพิ่งได้รับสายสะพายอ่าตำแหน่งก็ไม่ได้รับเองด้วย
จริงๆตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งอาจารย์อยู่แล้วแต่ว่าสายสะพายเนี้ยขออาจารย์ตกเลย <laughs> แบบว่าเป็นเหมือนคนถูกลืมอาจารย์เป็นฝ่ายประธานฝ่ายคัดเลือกศิลปินของที่นี่อยู่แล้วอาจารย์จะคัดเลือกดาราน้ำดีเข้ารับรางวัล แต่ว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะอาจารย์คัดหน้าตาหรือเปล่าหรือว่าเอาทีมงานอาจารย์เข้ารับรางวัลหรือเปล่าไม่จริงนะเพราะพวกนี้ที่เขารับรางวัลเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอย่างหนึ่งความประพฤติเนี่ยอาจารย์ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆเขาก็เป็นลูกกตัญญูกตัญญูกับอาจารย์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็กตัญญูกตัญญูกับพ่อแม่ด้วยนะจ๊ะขอฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
โอเคสุดท้ายนะคะให้ฝากถึง น้องมิสแกรนด์แล้วก็ผลงานของคุณแม่ค่ะ
จ้ะก็คือตอนนี้อาจารย์ดูแลศิลปินเนาะเป็นผู้จัดการดาราหลายคนที่อย่างให้สัมภาษณ์สื่อไปบอกว่ามีแต่ผู้ชาย <laughs> ตอนนี้จะรับสมัครดูแลผู้หญิงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเหมือนมีลูกสาวเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะให้งานเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีโปรเจกต์ซึ่งบางคนเนี่ยที่ยังไม่เข้าวงการอาจารย์ให้เรียนการแสดงอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นพบกับโปรเจกต์เร็วๆนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอาจารย์อาจจะถ่ายปฏิทินเอาดาราในสังกัดเนี่ยถ่ายปฏิทินแซ่บๆของสบายพุงมาให้ชมกัน
แก้ผ้าเลยเหรอคะ
เซ็กซี่ไหมคะอาจารย์
แก้ผ้าเห็นข้าวหลามข้าวหมกอะไรก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะผลงานเร็วๆนี้
มีคนรอดูใช่ไหมคะ
มีคนรอดู <laughs> เดี๋ยวจะให้คนละเล่มนะจ๊ะจ้ะ
ได้ค่ะโอ
ขอบคุณ
จ้ะ
เคค่ะขอบคุณ
ค่
จ้า
ค่ะ
ะ